สองสองเส้นเลยคู่นอกคู่ใน
มาไปเจอจังหวะไอ้นี่นะ เตจิน พูดดังไม่ได้ก็เข้า
เห็นไหมเอาอาสานี้หมดเลยเห็นไหม
ฮะหนีหมดแล้ว
เอาอาสานี้หมด ก็บอกแล้วเมื่อกี้ตอนเราจอดอาสายืนเต็มอยู่ เอาอาสาไปนั่งอะไรไหม ได้มาพบสบตา อีสาวแล
อ๋อจอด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 เขาเรียกจอดไม่จอด
มาดิวิ่งมาดักดิ
จอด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 ไม่จอดด้วยยังไง
จอดให้เขาวิ่งมาดัก
เออมาดิ จอดแล้ว มาไหม เอาแล้วไม่เห็นไม่ใครตามมาเลย จอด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 ให้จอดเฉย
จอดแล้วดินี่ อยู่ตรงบอบอกกันอยู่แล้ว
เขารู้แล้วว่าแจ็คแซ่ล้อมาตำรวจเขาคุยกันนะ ทีมงานแจ็คแซ่ล้อมาเขาว่าอย่างนี้แหละ
เหรอ เอาเรียกให้ผมจอด เมื่อกี้เขาเรียกให้ผมจอด แล้วเดินเดินชิดขอบทางเขา
ด่านเมาไม่มีอะไร
บางหันไอ้บอกให้เมาเป่าลงเห็นบอกให้อาสายืนเป่าอยู่น่ะ
บอกเทปเบื้องต้นพี่ว่าเป็นไง
เออ
ให้เทปเบื้องต้นไหนอยู่ ถ้าเป็นเรื่องเด็ก นี้บอกบอกด้วยว่าเวลาอะไร ห้ามถ่ายเพราะมันจะ หา แต่เรื่องมา ครับคนก็น่า
โอ้สารวัตรมาเองเลยเหรอ โอ้โห
ท่านรองท่านรองไม่ใช่สารวัตรรองท่านรองมาเองเลยก็ตั้งแต่มีเรื่องคราวนั้นอ่ะ
เออ เอาท่านลองท่านลองกันแหละ
โอ้ไม่ไม่เป็นไรเพราะด่านเมาเนี่ยเป็นด่านที่มีประโยชน์ พี่ก็ตามปกติก็เลย เป็นด่านที่มีประโยชน์ต่อสังคมแล้วก็แนะนำ
ไม่เมื่อกี้เมื่อกี้เขาเคาะกระจกเรียกผมผมเลยจะไปไปให้เขาเป่าสักหน่อย
เพราะผมเนี่ยบอกบอกว่ามาเรียกไป
เมื่อกี้เรียกผมผมไม่ได้หยุด จะจะเป่าผมไหม เมื่อกี้เรียกผมคันดำอ่ะผมไม่ได้หยุดให้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่เป่าแล้วใช่ไหมโอเค เมื่อกี้เมื่อกี้เขาเคาะกระจกรถเรียกผมแต่ผมไม่ได้มีเจตนาหนีนะ ผมเพียงเพื่อจะจอดรถให้มันปลอดภัยนะครับ เพราะการเรียกรถหยุดตรวจอย่างเงี้ยเนี่ยมันอันตราย ไม่เรียกรถจอดกระทันหันเขาเบรกหัวทิ่มเลยอันนี้รถใหญ่มา ข้างหลังอ่ะรถใหญ่มาเห็นไหม อ่าอันนี้มันเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะปินหนึ่งนี่มีประตู ปินหนึ่ง ส่วนใหญ่เราก็จะมีรถแต่รถใหญ่รถพ่วงรถบรรทุกใหญ่ๆทั้งนั้นแหละ พักวัดพักวัด วันนี้เอาสองฝั่งเลยเอานอกเอาในเลยอันนี้อันนี้เลนนอกอันนี้เลนนอกที่ที่มาจากเลียบมอเตอร์เวย์ เลียบมอเตอร์เวย์เลี้ยวเลี้ยวซ้ายมานะเมื่อก่อนเนี่ยเมื่อก่อนจะมีการตั้งด่านตรวจฉี่ตรงนี้เมื่อก่อนเนี่ย โอ้ รถพ่วงมาไม่เบรก โอ้นึกว่าหายไปแล้ว เนี่ยเมื่อก่อนจะมีการตั้งด่านตรวจฉี่ตรงนี้จำได้ไหม เป็นของสภ.หนองขามนี่แหละนี่เนี่ยป้อม ป้อมป้อมอยู่ตรงนี้เมื่อก่อนมันจะไม่มีรั้วนะเมื่อก่อนมันจะมีต้นไม้ซุ้มไม้ เขาเขาจะพากันไปตรวจอยู่ใต้ใต้ร่มไม้เมื่อก่อนตรงเนี้ยตรงเนี้ยจะเป็นด่านตรวจฉี่ อันนี้ฟุตบาทนะ บาท เพื่อสภ.หนองขามเขาจะอุ้มเหมือนสภ.สน.ลาดกระบังเหมือนอ่าสภ.ธัญญะเผื่อเขาจะอุ้มอีก อันนี้บน ฟุตบาทนะเนี่ยฟุตบาท ตามไปเยี่ยมชม ให้กำลังใจ เมื่อกี้เมื่อกี้เขาเขาเคาะกระจกเรียกเขาเคาะกระจกรถเรียกผม แบ่งปันบรรยากาศ แต่ตรงนี้มันไม่มี ซี ซี ที วี มันไม่มีป้าย เนี่ยตรงนี้มันไม่มีมันไม่มีมันไม่มีป้ายมันไม่มีกล้อง ซี ซี ที วี ตรงนี้ เป็นถนนคู่ขนาน ป้ายกับ ซี ซี ที วี อยู่ตรงนู้น ป้ายกับป้ายหยุดตรวจป้ายผู้คุมด่านอยู่ตรงนู้นกล้อง ซี ซี ที วี อยู่ตรงนู้นแต่ตรงเนี้ยมีแค่ตำรวจสามนาย ซึ่งมันเป็นถนนคนละเลนนะอันนี้อันนี้เลนเลนที่มาจากมอเตอร์เวย์อันนี้เลนที่มาจากชลบุรี จริงๆแล้วมันมันนั่งจะมันน่าจะตั้งเส้นใดเส้นหนึ่งนะเพราะว่าป้ายแจ้งเตือนมันไม่มีเมื่อกี้รถพ่วงมาเกือบเอาสามคนนี้ไปกินเมื่อกี้
ก็ก็ไม่เป็นไรครับ ก็จะ อ่า ไม่เป็นไรพี่พี่เดี๋ยวฝากพี่แจ๊คพี่แจ๊คก็ต้องบอกด้วยว่าด่านเมานี้ก็สมาชิกเราก็มันมันเป็นด่านที่มีประโยชน์ต่อสังคมถ้าเป็นไปได้เราก็ ลงไปเพื่อ เอาบรรยากาศเฉยๆก็ได้
ไม่ไม่จริงจริงจริงๆแล้วจริงๆแล้วถามถามว่า มันมันถูกต้องเหมาะสมไหมถ้าถ้าเราเอาในรูปแบบอย่างนี้นะมาเหมามองมองในรูปแบบการตั้งจุดตรวจใช่ไหม
ครับ
ป้ายหยุดตรวจ มันมันจะต้องอยู่ตรงหน้าด่าน อ่ามันจะต้องอยู่ตรงหน้าอ่างเพื่อ
ตรงนี้ไม่มีแล้ว
ใช่เพื่อเพื่อเพื่อแจ้งเตือนก่อนอันดับแรกแจ้งเตือน
ตรงนี้ไม่มี ครับ
เมาเมาดูทำเลในการเลี้ยวรถลงมาเห็นไหม
ครับ
มีแต่รถพ่วงรถบรรทุก
แล้วก็ลง
ลงใช่ลงเนินมา
เนิน ครับ
แล้วก็
แต่ว่าสิ่งที่ผมมั่นใจคือ ตอนนี้มาเจอพี่ก็ต้องเข้าใจว่าระดับรองผู้กำกับมาได้ไง มันเกิดอะไรขึ้นก็แค่นี้ล่ะมันมันไม่ต้องอะไรมันอะไรเป็นเรื่องเล็กน้อยเช่นอันนี้ผมมาผมก็งงนะมันเป็นแบบอะไรมันสงสัยเป็นแบบแบตเตอรี่คนไม่รู้นะไม่เห็นปลั๊กไฟไม่เห็นอะไรก็จะมองว่า มันเป็นแบบแบบแบตเตอรี่นะตัวนี้นะอ่ามันเป็นแบตเตอรี่นะอ่ามาดูตรงนี้ก็ได้นี่ยักษ์
นี่ใช่ไหม
ครับมันเป็นแบตเตอรี่ แล้วถ้าพี่แจ็คสังเกตหรือให้สมาชิกของเราหรือ เอฟ ซี สังเกตดูนะ จะไม่มีคนนั่งอยู่ตรงนี้มีแค่คนเดียวแต่ว่ารถจอดหนึ่งสองสามสี่ห้า รถจอดอยู่ห้าคันแสดงว่ามีการ
นำตัวไปแล้ว
ส่ง นำตัวส่งไปแล้ว ไม่มีการเจรจาแน่นอนถ้ามีการเคลียร์หรือเจรจานี่รถจะไม่อยู่ในสภาพแบบนี้ ใช่ไหม ตามที่เราเห็น ได้นะ
เอานะมันมันมี มันมีอะไรบางอย่างที่ อ่ะอย่างน้อยก็ไว้วางใจได้ระดับหนึ่งระดับระดับรองผู้กำกับมาเองนะครับ
แต่แต่ตรงนี้ห้ามเลยนะเราเราเราจะไม่ถ่ายนะตรงนี้นะ
เนี่ยเขาเรียก police line
ครับ
เนี่ยภาษาราชการเขาเรียก police line นะครับ
เราห้ามเข้าไปเลยนะครับ
เนี่ยถ้าถ้านักรบด่านเถื่อนคนไหนนะครับเจอเจอสัญลักษณ์เนี่ยเขาเรียก police line
ครับ
เจอสัญลักษณ์แบบนี้กั้นอย่างเงี้ยเนี่ยเนี่ยเนี่ยนี่คือบริเวณห้ามผู้ที่ไม่เกี่ยวข้องเข้านะครับ อย่าอย่าไปตะบี้ตะบันเขาบอกว่าเฮ้ยเข้าได้เข้าได้เสร็จพื้นที่สาธารณะไม่ใช่นะครับ ถ้าเขากั้นแบบนี้แล้วนี่นี่คือระเบียบในการตั้งจุดนะครับคือคัดกรองคนที่จะมีส่วนเกี่ยวข้องนั้นถึงจะเข้าไปได้นะครับเนี่ยเนี่ยอันนี้คือถูกหลักเราเราไม่ได้บอกว่าตะบี้ตะบันนะครับ แต่ถ้าเกิดมันไม่มีการตั้ง police line ไม่มีการตั้งป้ายเอาโต๊ะตัวเดียวมาตั้งอันนี้เราสามารถเดินได้
เข้าเข้าได้ครับ เพราะมันเป็นฟุตบาท
สามารถเดินได้ ใช่เพราะเป็นฟุตบาท
ครับ
แต่ถ้าเขาเขาทำพื้นที่อย่างนี้อันนี้คือพื้นที่ของเขาอันนี้ถูกต้อง
แล้วก็ ครับ แสงสว่างเพียงพอไหม
และสว่างเพียงพอแล้วก็มีมีไฟอันนี้หนึ่งดวงนะครับ
ครับ
ที่ที่สำคัญคือรองผู้กำกับมานั่งดูแลเอง <laughs>
ลองพูดกับน้องถามมา
เป็นอะไรที่สุดยอดมากนะครับเพราะเวลาเรามาหนองขามทีไรนี่ท่านเป็นรองผู้กำกับสอบสวนด้วยนะ ใช่ไหมท่าน ท่านท่านรองเป็นรองผู้กำกับสอบสวนใช่ไหมครับ นั่น
ช่วยให้ให้ผมมาแต่งตั้งมาเจ้าพนักงานจราจรแล้วมาช่วยได้อีก
โอ้แต่งตั้งเป็นเจ้าพนักงานจราจรด้วย
โอ้โห
เหนื่อยเลย ไม่ไม่ครับเพื่อประโยชน์สูงสุดของสังคมครับเพื่อประชาชนครับ
นั่นแหละแบบตอนนั้นเนี่ย
ครับ ครับไม่เป็นไรเดี๋ยว
ระดับระดับรองผู้กำกับสอบสวนมาเอง
นั้นพี่แจ็คเดี๋ยวเราไป
อ่าโอเค
ที่ที่อื่นก่อนเพราะที่นี่คงไม่มีอะไรเป็น
อืม
มันไม่ใช่ด่านตรวจฉี่มันมันจะแตกต่างจากตรวจฉี่แน่นอนเพราะตรวจฉี่นี้
ใช่
เรากินยากินอะไรมาเนี่ยมันก็ขึ้นครับ
ใช่
แต่ว่าถ้าด่านเมาเนี่ยส่วนมากมีแต่ประชาชนขอที่เราเห็น
อืม
จำเคสที่อุบลได้ไหม
ได้
มีคุณครูท่านหนึ่ง โดนเป่าเมาโทรขอไป แต่มีแต่คนโทรมาขอช่วย แต่สุดท้ายเจ้าที่ตำรวจอุบลไม่กล้าปล่อยเพราะพวกเราอยู่ตรงนั้นน่ะ จนสุดท้ายเราเรารู้ว่าแกเป็นครูอยู่ที่อ่าตอนนี้ย้ายเป็นเป็นสกลเขาเลยไปบอกเจ้าที่ว่าเออ อนุโลมแกไปเออพวกเราก็จะกลับแล้วเออ
เออ
เมื่อพวกเรากลับเจ้าที่ตำรวจถึงปล่อยไม่ได้ มันมันก็มีทั้งผลดีและผลเสียนะครับอ่ามันมี
ใช่ บางครั้งบางบางครั้งการการที่มีพวกเราไปมันอาจจะเป็นการเสือก บางครั้งเอาจริงพูดจริงนะ
เอามันมันมันสู่กล้องพี่สู่กล้อง
เพราะฉะนั้นเราเราเราต้องดูสถานการณ์ด้วยนะครับว่าเหตุเหตุการณ์ตรงนั้นอ่ะมันมันมันสมควรที่เราจะอยู่ไหม
ครับ ครับ
ถ้าเกิดเราอยู่ปุ๊บ มันอาจจะเขาอาจจะมองเราอีกมุมนึงคือเราไปเสือก หรือเราไปขัดขวางอะไรสักอย่าง
ไม่ ไม่เลยพี่ เขาไม่มองเลยถ้าด่านเมานะ มึงมาทำไมวันนี้แค่นั้นแหละมึงมาทำไมกูจะรอดอยู่แล้วมึงมาทำไมวันนี้นะ
<laughs> กลายเป็นว่าประชาชนเกลียดเราอีกเออเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนั้น
เออใช่แต่แต่ด่านเมานี่มันทั้งมีข้อดีและข้อเสีย แต่ในข้อเรื่องของการทุจริตผมมองว่ามัน มันเป็นไปได้ยากเพราะกฎหมายใหม่นี่เกี่ยวกับเมาแล้วขับมันรุนแรงมากเจ้าหน้าที่ไม่ต้องไปเรียกรับทุกวันนี้ผมว่ามีแต่อ่ะถ้าผมโดนนะ ผมโดนแล้วปุ๊บมีผลกระทบกับงานนี้ผม ขอเจรจาเลยนะ
ใช่
ขอเสนอไปเลยขอเจรจาไปเลยอ่าอันนี้คือเรื่องจริงครับเรื่องจริง เรื่องจริงที่ได้พบเห็นมาแล้วก็สอบถาม แล้วทำไมไม่ไม่อยากยุ่ง
จริง
ผมพี่แจ็คแม้กระทั่งสมาชิกหลายๆคนเจอหมดส่งข้อความมาส่งสลิปการโอนเงินมาวันนี้โดนเป่าเมาโดน สี่พันห้าพัน สุดท้ายเมื่อพวกผมไปตามเรื่องแล้ว คนเมาได้ตังค์คืนโอ้ผมขออนุญาตครับผม ทางบ้านผมไม่อยากให้มีปัญหา
เอาเรื่องไม่อยากให้มีปัญหาไม่อยากเอาเรื่อง
เออ มันหัวหน้าผมกลัวว่าจะมีผลกระทบต่องานครับ เมียผมว่า สารพัดปัญหาแต่ตอนที่ อยากได้ตังค์คืนอ่ะมาหาสู้สู้ขาดค่า
ใช่
ผมพอได้ตังค์ไปแล้วก็โอ้พี่ครับอย่างนั้นอย่างนี้ก็เข้าใจครับไม่เป็นไร ทุกวันนี้ก็เลยด่านเมาก็ปล่อยผ่านนะปล่อยผ่าน
ปล่อยผ่านแต่ แต่เราเราไม่ได้สนับสนุนให้คนเมาแล้วขับนะไม่ได้สนับสนุนด่านเมาเนี่ย นักรบด่านเถื่อนเราสนับสนุนให้ตั้งนะครับเพราะการเมาแล้วขับเนี่ยมันเป็นการสร้างภาระให้คนอื่นเขา แต่ถ้า เมาแล้วสมมุติว่ากฎหมายให้ห้าสิบมิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์ ถ้ามันเกินมาสักห้าสิบสี่ ห้าสิบห้าเนี่ย เราขอเจ้าหน้าที่นะครับขอดื่มน้ำแล้วขอนั่งพัก
อ่าขอนั่งพัก
แล้วก็ขอเป่าใหม่อันนี้อันนี้มันมันอยู่ในเกณฑ์ที่สามารถอารมณ์อร่วยกันได้
ไม่ผมว่าเจ้าที่ตำรวจก็ไม่อยากจับอ่ะมันแค่นี้เองอ่ะ
แต่แต่แต่มันมีประเด็นมันเคยมีประเด็นห้าสิบสามแล้วปรับ
ครับ
สี่พัน มันเคยมีประเด็นไงอันนี้ก็เลยอยากชี้แจงว่าถ้ากรณีที่มันเกินมานิดๆหน่อยๆนะครับอย่างเช่นกฎหมายให้ห้าสิบเกินมาห้าสิบสามขอความกรุณาเจ้าหน้าที่ว่าขอดื่มน้ำขอนั่งพักสักสิบนาทีแล้วเป่าใหม่เป่าใหม่ได้ไหมครับ
ครับ ได้ครับ
หรือไม่ก็ทดสอบสมรรถนะในการขับรถทดสอบสมรรถนะในการตัดสินใจถ้าเป็นคนปกติทั่วๆไปถ้าสามารถทำได้เหมือนปกติก็ลองขอเจ้าหน้าที่ดูว่ามันสามารถ
ครับแล้ว
ปล่อยตัวได้ไหม
แล้วอีกกรณีหนึ่งที่ที่ด่านเมาเราไม่ปล่อยผ่านนะพระโขนงนะ
อ่า
พระโขนงอ่ะอันที่เป่าสลิปสลิปที่ไม่ตรงกับเวลานะเราไม่ปล่อยผ่านนะ
นี่จุดจุดที่เราที่ที่เราว่าจะไปเมื่อกี้
โอ้เขาเขามาแล้วเขามาแล้ว
ครับผมมา
แต่ วันนี้ที่แจ็คสังเกตแต่หลายคนอยากบอกว่าเป็นรถตำรวจเจ้าหน้าที่หรือเปล่ารถเจ้าหน้าที่เขาก็มีมาแล้วนะเขามีมาจอดแต่ที่เราเห็นจอดอย่างนี้คือรถ
รถผู้ผู้ต้องสงสัยก่อน
อ่ะ
เอาอารมณ์
ไม่ไม่ไม่ใช่ผู้ต้องสงสัยแล้วพี่เพราะว่า
<laughs>
ไปแบบนี้บันทึกจับกุมไปไปหมดแล้วเออ
อ่าก็คือในระเบียบเนี่ยนะครับ ผมผมผมขอพูดเรื่องระเบียบนิดนึง
ครับ
ในการจับกุมเนี่ยถ้าเจ้าหน้าที่จับกุมผู้กระทำผิดเมาแล้วขับได้หนึ่งคน
ครับ
นำตัวส่งศาลศาลใจ
พี่นั่งนั่งนั่งพี่นั่งนี่นั่งกับคนหล่อๆหน่อยนี่เออ
ศาล อันอันนี้ไม่ต้องเข้ากล้องหรอกรอเกิน
เออ เออ
ศาล ศาลดำเนินคดีจับปรับ ตำรวจที่จับจะได้เปอร์เซ็นต์ค่าปรับ
ครับพี่
ใช่ไหม เปอร์เซ็นต์นำจับ
อ่าตรงตรงนี้มันเป็นอย่างนี้พี่ตามที่ผมรู้อันนี้ถ้าเป็นข้อมูล
อืม
ที่ไม่ถูกต้องก็ขอให้สมาชิกของเราอ่าส่งข้อมูลมาว่า เป่าเมานี่มันปรับมันปรับเปลี่ยนตลอดแล้วก็เกี่ยวกับเรื่องของอ่าผู้ขับขี่รถยนต์ส่วนบุคคลผู้ขับขี่รถ โดยสารหรือคนส่งอย่างนี้มันมันกฎหมายไม่เท่ากันปริมาณแอลกอฮอล์มันก็ไม่เท่ากันด้วย
ใช่มันไม่เท่ากัน
นะครับมันไม่เท่ากัน
แต่แต่แต่เบื้องต้นที่ที่ถามตำรวจผู้ใหญ่มาเบื้องต้นที่ถามตำรวจผู้ใหญ่ที่มีหน้าที่ควบคุมด่านเป่าแอลกอฮอล์น่ะท่านท่านจะบอกว่าอ่าสิ่งเวลาเจอพวกเรานะท่านจะบอกว่า
ครับ
ไม่จำเป็นที่ต้องไปเรียกรับไม่จำเป็นที่ต้องไป อะไรที่มันนอกเหนือกฎหมายเพราะถ้าเกิดเราทำหน้าที่ตรงไปตรงมาจับ ส่งดำเนินคดีตำรวจทุกคนที่จับจะได้เปอร์เซ็นต์นำจับทุกคน
อันนี้ผมได้ยินบกจรก็เล่าให้ฟังอยู่
ใช่ไหม
อ่า
ถ้าถ้า
ระดับสารวัตรบกจรนะครับบอกว่า
ใช่
จะเอาหน้าที่ตำแหน่งตัวเองมาหยิบสดทำไมร้อยสองร้อยเพราะมันจะมีรางวัลนำจับให้อยู่แล้ว
ใช่
อ่า
เพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้ระวังนำจับเนี่ยไม่มันมันไม่มีใครไปกล่าวหาคุณได้เพราะเพราะมันเป็นสิทธิ์ที่คุณควรจะได้นะครับมันเป็นสิทธิ์ที่คุณควรจะได้และมันเป็นหน้าที่ของคุณหรือไปว่าเป็นขวัญกำลังใจที่คุณมาปฏิบัติหน้าที่แล้วจับผู้ต้องหาได้เนี่ยมันเป็นสิ่งที่คุณควรจะได้แต่การที่คุณมาเรียกรับหรือว่ามาเสนอนู่นนี่นั่นเพื่อเป็นการปล่อยตัวนี้มันไม่ควรนะครับ
ใช่ โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวพี่อะไรนี่เดี๋ยว พี่สุชาติ อ่าตำรวจอาชีพตำรวจนี่นะมีแต่คนแข่งเฮ้ยแช่งมีแต่คนแช่งครับมีแต่คนแช่งผมนึกว่ามีแต่คนแข่งแช่งมันมันเป็นเรื่องปกติครับพี่มันเป็นเรื่องปกติครับ มันมันเป็นเรื่องปกติเราอย่าว่าแต่เราเลยเออ
แช่งแช่งมีหลายอย่างนะ
เออ
แช่งให้รวย
นะ
แช่งให้อายุยืนแช่งให้ตายไวมันมันมีหลายแช่งอ่ะอันอันนี้พี่พิมพ์นี่ถูกต้องแล้ว
ครับ ครับ
ส่วนเขาจะแช่งอะไรเราไม่รู้นะครับ
เลขต่างๆ
ก็ได้งานพามาเมื่อกี้นะ
ใช่
อ๋อ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราจบแล้วเราไปจุดจุดที่สองต่อ
อ่ะ โอเค ครับเพราะว่าวันนี้มีการแจ้งเตือนมาพร้อมกันสามจุด
อ่า ครับมีสามจุด
สามจุดพร้อมกันเดี๋ยวเราจะไปดูจุด
จุดแรกลองมาเองเลยลองพุ่มกับ
อันนี้อันนี้ท่านเป็นรองผู้กำกับแล้วก็ได้รับแต่งตั้งให้เป็นเจ้าพนักงานจราจรด้วย
ครับ การจราจร อ่า
นะครับอันนี้รองผู้กำกับสอบสวนนะ มีหน้าที่โดยตรงเกี่ยวกับบันทึกจับกุมผู้กระทำผิดโดยตรงเลยแล้วแกก็ได้รับมอบอำนาจให้เป็นเจ้าพนักงานจราจรด้วยวันนี้แกก็มานั่งอยู่นี่ด้วยนะครับ
อ่าพี่สังวานแสงเทียนพูดอันนี้จริงครับพี่ด่านตรวจเยี่ยวครับใช้เวลาไม่นานเหมือนเคลื่อนที่ครับไปสิบนาทีแล้วก็ไปสิบนาทีแล้วก็ไปเพราะอยู่นานไม่ได้
อยู่นานไม่ได้
เออเออลองลองอะไร
ครับ
ชื่ออะไร
โอเค
ลองภูภูริทัศน์อะไรอ่ะที่มีปัญหากับ กับพี่อ่ะกับพี่ก็ไปนั้นอ่ะเออ
อืม ท่านท่านรองนี่นิสัยดีนะ
นิสัยดีคนเนี้ย
ยิ้มตลอดอะเวลาไปโรงพักอะ
แก แกชอบเลี้ยงแมว แกชอบเลี้ยงแมว
ไปโอเคเดี๋ยวเราไปเจอกันด่านต่อไปสวัสดีครับ
ไป อ่ะครับผม